ได้รับเงินแล้วแต่ทำไมถอนเงิน 5,000 ออกไม่ได้ ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับผมมีข่าวมาอัปเดตนะครับซึ่งเพื่อนๆบางคนนะครับใช้ธนาคารออมสินนะครับในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน 5,000 บาทนะครับบางท่านเนี่ยเงินโอนเข้าแล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถถอนออกมาได้นะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับล่าสุดนะครับวันที่ 11 เมษายน 2563 นะครับ Daily New Online นะครับรายงานว่านายชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับชี้แจงกรณีดังกล่าวว่ากรณีนี้ครับเป็นเพราะระบบธนาคารออมสินนะครับมีการนำเงินดังกล่าวไปหักชำระหนี้เงินกู้ที่เป็นหนี้ค้างชำระโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งถือว่าเป็นระบบที่สถาบันการเงินทั่วไปใช้ระบบนี้ไม่สามารถทราบได้ว่าลูกค้าจะลงทะเบียนเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ซึ่งทางธนาคารนะครับต้องออกมาขออภัยณที่นี้นะฮะก็บางคนนะครับใช้บัญชีของธนาคารออมสินใช่ไหมครับลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทแต่ว่าเป็นหนี้นะครับถ้ามีเงินเข้านะครับระบบเขาก็จะหักเงินอัตโนมัติเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เขาจะคืนเงินให้กระทรวงการคลังนะครับร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารออมสินนะครับได้หารือร่วมกันและเร่งให้ดำเนินการคืนเงินแก่บัญชีลูกค้าให้สามารถเบิกถอนได้นะครับตามวัตถุประสงค์ของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับโดยลูกค้าที่พบปัญหานี้นะครับสามารถแจ้งเรื่องขอคืนเงินเยียวยา 5,000 บาทที่ถูกนำไปหักชำระเงินกู้อัตโนมัตินะครับหรือแจ้งที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของธนาคารออมสินนะครับโทรศัพท์หมายเลข 1115 ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปนะครับคาดว่าธนาคารจะเร่งโอนคืนให้ภายใน 7 วันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าคนที่เป็นหนี้ของออมสินนะฮะตรงนี้นะครับก็สบายใจได้เลยนะครับให้ท่านนะครับติดต่อลูกค้าสัมพันธ์โทรศัพท์หมายเลข 1115 นะครับได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ธนาคารนะครับเขาจะเร่งโอนเงินคืนให้ภายใน 7 วันนะครับถ้าเขาโอนคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถไปถอนเงินออกมาใช้ได้เลยนะฮะตรงนี้นะครับสบายใจได้นะครับ ครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้ามีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ